เล่นไหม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  เล่นไหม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  จะกดแล้วนะทุกคนเราจะกดแล้วนะ จะกดแล้วนะ จะกดแล้วนะ จะกดเลยนะ
อืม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  E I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  E R N อืม
ไปเลย
โหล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  เข้าเข้าไปเล่นไงวะ
ฮ่าฮ่า
เข้าไปเล่นในนั้นยังไง
ฮ่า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 
<sighs>
โอ้ยเสียงดัง
อ๋อเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
โอ้ โอ้ โอ้โอ้เสียงเกมดังจังวะ
ไม่เบาเลย
ผ้าพังตัว ของหายหมดเลย ไอ้ควายกูจะเอาปืน แป๊บ ไหนว่าคน อ้าวยาเอาลืมเอายามา เออ สัตว์นกตาย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้หัวแตก เหี้ย โอ้ไม่เล่นละหกดีกว่า อ้าวชิบหายไปก่อนนะทุกคน เดินไปกันทุกคน ทุกคน คุณไม่ตอบผมผมไปแล้ว เฮ้ย ทำไมเสียงยังอยู่อยู่วะ โคตรเหี้ยเลย เสียงยังอยู่ด้วย โอ้เกินไป เป็นเกม
ฮัลโหล
ผมอะไรเห็นอยู่อีกอ่ะ
ฮัลโหลพี่
ว่าจะไหน
เล่นเล่นเล่นใช่ไหม
อ่าฮะ โอ้เกินไปพี่ปุ่มไมค์กัน
ไอ้เหี้ยยังไม่โดนเฉย เว้ย
โอ้ ยังไม่หายอีกไอ้สัตว์
เนาะ
ยังไม่หายอีก เกินไป โอ้ เกินไปเกินไป
อุ้ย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 กูแตก
<laughs> เสียงยังอยู่อีกอะฮัลโหล
ขำเฉยขำเฉย
อะไร ทำไม่ได้แล้ว
กูยังไม่โดนอีกเวนเอ้ย
พี่พูดอะไรเนี่ย
ฮะ
เขาเขาคือคนเดียวเขาคือคนเดียว
พี่พูด เสียงใครวะ
เสียงคนเหรอทำไมจ๊ะ
เสียงมันยังอยู่ในที่ค่ะฮัลโหล
อุ้ยกูแตกไอเวนเอ้ย
เอ้ย
เคยที่
เสียงใครวะ
กูเป็นวิญญาณ
เสียงเพื่อนพี่เอง
ใครวะใครเพื่อน
ไอ้เหี้ยเสียงยังอยู่อีก ไหนยังวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเจ็บอุ้ยอุ้ยแม่จ๋า
วันนี้ผมเติมเกม
เติมให้ด้วยดิ
โอ้ย
ไม่
ตอบเดี๋ยว โอ้ย
กูยังไม่โดนกูหัวร้อนละ
ผมไม่มีตังค์ เติมนิดเดียวผมเติมไม่เยอะ
อุ้ย
พัดลมยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมแรงแรง
ยี่ห้อปลาดาว โอ้ยเฮียพัดลมบ้านไหนวะอีเวน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โคตรขี้เลย
เปิดบอลหนึ่งพอเปิดบอลหนึ่งพอ อุ้ยกูแตก น้องครับขอขอร้องน้อง
ปีบ้านผมพายุเข้าอ่ะ
เล่นเล่นอยู่บ่นี่
ผมออกมาตั้งนานแล้วผมยุบกลุ่มไปสองรอบแล้วเสียงคุณยังอยู่อยู่เลยค่ะ
เอ้า แล้วแล้วเล่นเล่นอยู่หรือว่าอะไร
ไม่
อยู่ในกลุ่มค่ะ
อ๋อ
ไม่เห็นเลยด้วย พี่เห็นจะตั้งขึ้นมา
กูยังไม่โดนตัว
โอ้เกินไป
เกินไป
ใครอยากหอมใครอ่ะ
เพื่อนผมเองอะ
อุ้ยกูแตก
โอ้ยมันออกจากเกมสักทีเสียงจะได้หาย
ใครใครเอาเกม อุ้ย
โอ้
กูร้อนแล้วนะเออไม่ไม่
โอ้เสียง
โคตรจืด
ยังชื่นเลยกู เสียงยัง
เฮ้ยพูดตามโคตรเชย
ไปพี่ไปพี่ออกเข้าเกมใหม่ดีกว่ามันจะได้หาย
<laughs> กูจืด อุ้ย
โคตรจื้นเลยค่ะ
ใครที่พูดตามอะฮะ
แล้วทำไมล่ะทำไมล่ะฮะ
อืมโคตรจืด อะไรวะ
เกมมันบั๊ก
โอ้อยู่ไม่ได้แล้ว
เออไม่ต้องอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อย คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่มอะไร
เออเกินไป
เอ เอา ถามหน่อยว่าคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่มอะไร
ไม่อะไม่ได้เสือกเด้อ
นุกูไม่ถามมึงกูถามคนนั้น เอาดูถามถาม เอาเฮ้ยมันไม่ตอบ
อยู่มสี่
อยู่มสี่
เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยขาดยาบ่นี่
อุ้ยอยู่มอะไรนะอุ้ยอีกูตาย
มสี่
อุ้ยพี่กูหนึ่งปีป่ะ
ผมอยู่มแปดอ่ะเออ
มาเป็ดพ่อ
แปดพอง
มาเป็ดก็เห็น
ใช่ปะเบสเราอยู่มแปดใช่ปะ
โอ้เสียงเสียงดังเสียงดัง
ได้ได้ยินเสียงยิงปืนไหม
โอ้เกินไป
เออในตู้แม่งมีตู้มาใหม่อยากได้ชุดว่ะ
อุ้ยตัวมาใหม่เฮียกูตายห่า
ชุดไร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 
เติม
อ๋อเหลือ
เติมอะไรที่ตู้มาใหม่อ่ะ
อุ้ยกูตาย
อ๋อที่มันต้องใช้เพชรอะนะ
เออผมว่าผมจะเติมไปส่งไอ้นั่นแหละแม่งโคตรดีอ่ะ
อืม
อย่าเลย
กูหัวร้อนนะไอ้เฮียกูตายห่าทุกวันแล้ว
อย่าเลย เชื่อพี่อย่าเลย เราจะเสียเพชรเยอะมากเลยนะถ้าเราเต็มอะ
โอ้จริงเหรอครับ
ทำไมหรอแบบเยอะแล้วไงล่ะ
เยสด้วยน้องเขารวยไง
มันเพิ่มทีละ โอ้โหไม่เว้นนะ
ใช่ป่ะเบส
โอ้เกินไป
เฮ้ยโคตรยิงเด้อ
<laughs>
อ่ะเงียบเฉยเงียบเฉยอ่ะโอเคเงียบกันบนเด้อ
เงียบเงียบโอ้เงียบตรงไหนวะเฮียกูพูดตรงไหนไอ้เวียนเลย
ใครพูดเที่ยว
เอ๋เอ๋ เอ๋
โน
เบส
โอ้ย ลืมเติมลืมเติม
คือคือปากโคตรแซ่บ
หัวแตกกูอะแตก
กูจะได้กดไหมเนี่ย
อุ้ยจังหวะนี้ใช้คาตานะโอ้ยไอ้เหี้ยคาตานะฟันหัวแตกกูโหดเกิน
ที่ปากโคตรแซ่บ
อ่ะไอ้เหี้ยนี่กูกูโหดเกินแล้วปากเขาเสียพอง
เออ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มันหลอนแหละ
กูจะร้องไห้ไอ้สัตว์
โอ้จะกดไหมเนี่ย
กูจะร้องไห้
หลอนขึ้นทุกวันแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเล่นด้วยเดี๋ยวกูออกก่อน เออ
โคตรจืดเล่นด้วยเออ
เออไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยกูเล่นด้วยไม่ได้โอ้ยเหี้ย เหี้ย
ค่ะหยอกเล่นแค่นี้อืมอืม
อืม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  อืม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  คุยอะไรน้องรัก
เออ
เอาแล้วนี่ใครเนี่ย
คนทำไมนะ
ไอคนที่พูดไง ก็คนที่พูดตัว
อู้จบแล้ว
มึงอยู่มออะไรมึงอยู่มออะไร
ฮึปากโคตรแซ่บ
น้อง ไอ้เหี้ย
ปากคืออะไรนะ
ไอ้เหี้ย
ปากดีใครห้ามมึงล่ะ
มึงไม่ตรงกับคำที่ถามไอ้เหี้ยโอ้กูหัวร้อนว่ะ
อีหนุ่ม
อะไรกันครับเนี่ย
กูหัวร้อนกับมึงจริงๆเลยว่ะไอ้เหี้ย
ผมไม่เกี่ยวแล้วผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
นอแล้วเข้ามาโซนชีไตแต่เลื่อน
เอาจะเล่นมันมีปัญหาอะไรบ่ล่ะ
ขอโทษครับ ไหนมันล่ะไอ้เหี้ยมันไปไหนละ
โอ้ย
ฝึกฝึกนั่นก่อน อะไรเองไปแต่นั้นเอง ไปแต่นั้นข้อความเองเออ เออน้องน้อง เออน้องรัก เอาเฮ้ยปากเขาแซ่บมึงได้ยินไหม
ฮือปากโคตรแซ่บฮือ
อะไรเนี่ย
มึงเริ่มหลอนคนทุกวันแล้วไอ้เหี้ย
โอ้นี่ก็ทักมาจัง
อยากเจอมึงมาเดี๋ยวกูมาไอ้ปากเขาแซ่บมามึงมามา
<laughs> เอออะไรครับเนี่ย
ฮึ ปากเขาแซ่บ
พูดตามโคตรชอบเลย
จริงไหม
อะไรกันครับเนี่ย
แต่กูไม่ชอบว่ะไอ้เหี้ย หัวแตก มีคนมีตัวมาหากูอะ แล้วมันยิงกูโคตรเจ็บเลยแล้วกูตายห่า
ใครเขายิงวะ อ่าอ่าเล่นลิ้นจะเบสเล่นลิ้นใช่ปะ ถือ ถือ
อะไรวะ
จัด
รวยปากเขาแซ่บ ป้ง
วะ
ป้ง ป้ง
อ่าโคตรชอบเลยเบส
ป้ง ป้ง ป้ง
ก็อู้อย่างเดียวเลย
ป้ง อู้ กูโคตรเจ็บไอ้เหี้ย
คือไอ้เหี้ยเบสจากกวนตีนเบส
ใครไม่ชื่อเบสวะ
คือไม่ได้แดก ไม่แดกกูหรอกไอ้โง่
ใครชื่อเบสใครชื่อเบส
ไม่ต้องรู้หรอกพี่
อยากรู้ทำไมล่ะปากเขาแซ่บมึงอยากปากแซ่บ
ฮือฮือ เออ
<laughs>
เดี๋ยวปะทิมนาซ้ำ
อะไรกันนี่
เอ็งเอ็งเป็นพี่น้องกันปะ
ไม่ได้เป็น
อ่ะทำไมมึงรู้ชื่อเล่นกันวะ
เฮ้ยโอ้โหกูไม่ได้
ถามใครเนี่ยเดี๋ยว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 ถามใครเนี่ย
ฮะ
ถามใคร
นู้นแล้วใครชื่อเบส
<sighs> ผมก็ไม่รู้จักใครเหมือนกันค่ะ
<sighs> ผาก็แซ่บ
เบสแหละ
อะไรกันเนี่ย
เออเฮียคุยกับเฮียนี่ไม่รู้เรื่องเฮีย
ไอเบสยิงพ่อดองเด้อ
คืออะไรวะพอดอ
อุ้ยอุ้ยช่วยด้วย อุ้ยช่วยด้วย
อ่า
คืออะไรอะ
กูกูจะแตกช่วยด้วยแม่จ๋า
สัตว์ จะต่อยกับกูก็
อุ้ยกูแตกไอ้เฮีย
<laughs> โอ้เกินไป
น้องคือในอนาคตกูเองอ่ะ มีไม่จำกัดเลย
กูมีบัตรสองห้องอะไหม
ฮะ
อือปากโคตรแซ่บไอ้เหี้ย
โคตรลอกเลียนแบบเด้อ
โอ้ยเหี้ยเลยอะ
อ๋อแล้วเบสไปไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึแต่ไอ้เหี้ย
ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน อยากเจอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเบสได้ดิโกนส้นตีนแล้ว
โอ้ย
ค่ะ
อุ้ย
ฮ่าฮะ ไปเลยจ้า โป้ง
กลัวค่ะ
ต้องออก
กูอยู่หลังใครวะไอ้เหี้ย
ล็อกล็อกถนน
ก็ไม่ระเบิดด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยกูตกใจหมดเลยเหี้ย
ทำอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
เว้ย
อ่าคนตีนแล้ว ถือขยะหอม
ผมก็ไม่รู้เนี่ยอะไรทั้งนั้น
กูแตกไอ้เหี้ย จัดมา ปุ้มดึงหัวแตกโหดเกินใครว่าโหดจังวะไอ้เหี้ย กูเล่นโหดจังวะว่าไหม
อย่างวะ
เออปากโคตรแซ่บ
โอ้
เลียนแบบเด้อ โคตรแสบอะ
เออไอ้ที่นี่ก็เล่าเรื่องมึงได้แบบกี่รอบแล้วอีเวน ตั้งเปิดไมค์คุยกันได้นะ อุ้ย เจอกู อุ้ยกูแตกไอ้เหี้ย กูเอ้ย
ไปไหนแล้ว เอ้า อุ้ยเหี้ยตก
อยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไร รู้ปากเขาแซ่บมึงอยู่จังหวัดอะไรปากเขาแซ่บ
โอ้
แต่ไม่ต้อง
ฮะ
รู้
ไอ้เหี้ยไม่รู้จักจังหวัดตัวเองไอ้เหี้ย ไอ้กระบือไอ้เหี้ย
อะไรบอกไม่ต้องรู้หรอกเออสมองหู
กูอยากรู้กูอยากรู้กูอยากรู้ทำไม
ของหู
โคตร
กูทำไมกูเล่น Desert ไม่โดนหัวสักครั้งวะไอ้เหี้ยกูหัวร้อนละ โอ้กูไล่ตามมันยิงยี่สิบรอบแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่โดนสักที เว้ย อย่าลุนอย่าลุนโอ้ยกูลุนแล้วไอ้เหี้ย มึงเอาไปกินแล้วกันไอ้เหี้ยว่าจะเล่น Desert กับมึง
ปากโคตรแซ่บอ่ะ
โอ้ย ปวดสมองว่ะ
เขายิงวะ ถึงเล่นลิ้นและเม็ด อืม เอามายิงต่อ
โยมบาลพ่อ
ห้า
<laughs>
สักเปล่า
เกินไป
ข้าวต้มในโรงพยาบาลหรอก
กูอยากกินไอ้เหี้ยอยากกิน อุ้ยเหี้ยมันขึ้นไปข้างบนได้ไงวะ
โคตรแซ่บ
เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนได้ไง
โอ้เกินไป
เออปากโคตรแซ่บไอ้เหี้ย
<laughs>
เออ
อย่างจื้นเลย
ร้อยหนึ่ง ใครเขายิงวะคนที่ตีนจัด
โอ้ยพัดลมก็แรงโพด ร่วง
เออใช่ปะปากโคตรแซ่บอะ
นะ เฮ้ยผู้สาว ผู้สาวสวย ไม่เอาผู้ชายไปไหนมา ผู้สาว
หาเพื่อนพี่เงียบ
อืม